สวัสดีครับ ผมชื่อนายวุฒิชัยหนุนกระโทกครับ เป็นผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวครับ ตอนนี้ผมรักษา ตัวกับแม่มดกัญชาครับ ใช้ยาของแม่มดกัญชารักษาตัวครับ รักษามาได้ 2 ปีแล้วครับ ตอนนี้ยาที่ผมใช้นี้ใกล้จะหมดแล้วครับ ผมจึงขอเบิกยาเพิ่มเพื่อที่จะมารักษาตัวต่อไปครับผม อาการของผมปัจจุบันตอนนี้ก็ดีขึ้นครับ สามารถใช้ชีวิตได้ปกติครับ ไปไหนมาไหนทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ครับผม ถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 90% แล้วครับผมที่ผมรักษาตัวกับแม่มดกัญชา ครับ รักษาตัวมานี่ก็สามารถใช้ชีวิตได้เกือบปกติแล้วครับผม ผมจึงขอขอบคุณแม่มดกัญชานะครับ ขอบคุณรองปู ขอบคุณพี่เสริมกรสัจจา ขอบคุณหน่วยงาน ทุกคนนะครับที่ส่งยาและก็ดูแลผม ถ้าไม่ได้พี่ๆได้แม่มดกัญชานี่ผม ไม่รู้จะสู้ต่อยังไงครับ ผมขอขอบคุณครับ